8 พระเกจิดังละสังขาร คัมภีร์นิวส์ร่วมอาลัย ปี 2561 พระเกจิอาจารย์ชื่อดังละสังขารหลายรูป ล้วนเป็นพระเถระอาวุโสที่มีวัตรปฏิบัติงดงาม ต้นปี 2561 แวดวงสงฆ์สูญเสีย พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง หลวงปู่บุญมา วัดถ้ำโพงพาง จังหวัดชุมพร ละสังขารด้วยโรคชรา รวมสิริอายุ 91 ปี ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหา เลื่อมใสศรัทธาจำนวนมาก วันที่ 10 กรกฎาคม หลวงปู่ชาญ มรณภาพด้วยโรคชรา รวมสิริอายุ 104 ปี ท่านเป็นเจ้าวาดวัดบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ พระเกจิผู้ทรงพุทธาคม เปี่ยมด้วยคุณธรรมและความเมตตา ท่านเป็นศิษย์สายหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน เพราะเรียนวิทยาคมจากหลวงพ่อไผ่ ซึ่งเป็นศิษย์หลวงพ่อปาน นอกจากนี้ยังฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา และหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวอีกด้วย วันที่ 21 กรกฎาคม หลวงปู่พิงค์หรือหลวงปู่พ่อเฒ่าพิงค์ที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกท่านว่าเทวดาหลังเขา มรณภาพด้วยโรคชรา รวมสิริอายุ 90 ปี ท่านเป็นศิษย์พุทธาคมสายตรงของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ และหลวงพ่อทบ วัดช้างเผือก จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมในหมู่นักสะสม ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ วันที่ 8 ตุลาคม หลวงปู่ยกนิ่ง อดีตเจ้าวาดวัดพระพรหม อดีตเจ้าคณะอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี มรณภาพด้วยโรคชรา ปัจจุบันวัตถุมงคลที่ท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสก ได้รับความนิยมในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสมอย่างมาก วันที่ 19 ตุลาคม หลวงปู่ทวน พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดจันทคุณาราม วัดโป่งยาง จังหวัดจันทบุรี พระเถระผู้มี เมตตาธรรมสูง และมีวิทยาคมเข้มขัง วัตถุมงคลของท่านหลายรุ่นได้รับความนิยมในหมู่นักสะสม ท่านมรณภาพด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ รวมสิริอายุ 110 ปี วันที่ 2 พฤศจิกายน พระมงคลสุธีหรือหลวงปู่แขกประภาโส เจ้าแห่งกสิณไฟ วัดสุนทรประดิษฐ์จังหวัดพิษณุโลก ละสังขารที่โรงพยาบาลพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก รวมสิริอายุ 94 ปี ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง เรื่องพุทธาคม ได้รับความเคารพศรัทธาจากประชาชนทั่วประเทศ โดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนล่าง วัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสก มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ ดังไกลถึงต่างประเทศ วันที่ 9 ธันวาคม พระครูพิสารวิริยกิจ หรือหลวงปู่เสงี่ยม เจ้าวาดวัดบ้านทวน จังหวัดกาญจนบุรี ละสังขารที่โรงพยาบาลมกาลักษ์ สิริอายุ 87 ปี ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ม่วง วัดบ้านทวน วัตถุมงคลที่หลวงปู่เสงี่ยมสร้าง มีทั้งเหรียญ รูปหลวงปู่ม่วง เหรียญรูปท่าน แหวนพิรอดสีแดง ตะกรุดรูปหล่อ เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านทวน และลูกศิษย์ลูกหาทั้งใกล้และไกล มีประสบการณ์ด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม ตามแบบฉบับไสยเวท ของหลวงปู่ม่วงวัดบ้านทวน ทั้งนี้ลูกศิษย์ได้สร้างรูปเหมือนหลวงปู่เสงี่ยม ไว้เพื่อน้อมรำลึกถึงอีกด้วย วันที่ 12 ธันวาคม วงการสงฆ์สูญเสียพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกรูป หลวงปู่อด นารโท เจ้าวาดวัดเวฬุวนาราม บ้านคำสมิง ตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี มรณภาพด้วยโรคชรา รวมสิริอายุ 97 ปี 76 พรรษา ท่านเป็นพระมากเมตตา มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาจำนวนมาก วัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมหลายรุ่น ทั้งเหรียญและรูปเหมือนที่รู้จักกันเป็นอย่างดี สีผึ้งนางมัทรี พุทธคุณด้านเสน่ห์เมตตาสุดยอด ทีมข่าวหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวส์ ขอน้อมส่ง หลวงปู่ทุกรูปสู่นิพพาน